สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วัน บรรยากาศในยามเย็นๆนะคะ เย็นๆใกล้ๆค่ำนะคะ วันนี้เป็นฟ้าพยับหมอกนะคะ ท้องฟ้าจะ ทึบๆนะคะ แต่ก็จะมีแสงนะคะ กลัวลมพายุอย่างเดียวนะคะ สีแบบนี้นะคะ สีออกแดงส้มนะคะ ก็โบราณเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าสีแดงส้ม แบบนี้พายุจะมา ก็ขออย่าให้มีพายุแรงเลยนะคะ ดูข่าวไปแล้ว น่าใจหายมากขนาดหลังคาเป็นเหล็กยังปลิวกระเด็นลงมานะคะ ก็ น่ากลัวเหมือนกันเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ เดินชมต้นไม้ ก็ดูสวยดีนะคะ นี่ ก็โดนแดดเต็มวันนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ สีสวยๆ สีสวยๆ สีสดๆ แบบนี้ ถึงจะอยู่ในเงามืด แต่ก็สีสวยสว่างตานะคะ อันนี้ทึบไปเลย ตอนนี้บรรยากาศนะคะ ลมพัดเฉื่อยฉิวนะคะ นี่ค่ะ ลมพัดเฉื่อยฉิวเย็นสบาย สดชื่นนะคะ ถ้าเราออกมาเดินเล่นในยามนี้นะคะ อากาศจะสดชื่นมากๆนะคะ แต่ต้องเป็นช่วงเช้ามืดนะคะ ช่วงเย็นนี่ฝุ่นละอองยังเยอะนะคะ นี่ บรรยากาศในยามเย็นๆใกล้ค่ำ ดอกคูณยังเหลืองอร่ามนะคะ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ หน้าประตูรั้วบ้านนะคะ นี่ สวยสดงดงามนะคะ ถึงจะเป็นกลางคืนกลางค่ำก็ยังสวยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในยามเย็นๆของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ มืดครึ้มนะคะ แต่กลางวันก็ยังมีแดดเหมือนเดิม นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ในบ้านของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ